มาเร็วมาเร็ว แหลก
ฮัลโหลหนูน้อง
แหลกแหลกแป๊บนึง ไปตรงนู้นน่าจะไม่แหลก
ไปกันเลย
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
มันจะมีฉากมันจะมีฉาก cutscene อ่ะมันจะมีฉาก
ขอขอขอก่อน
cutscene อยู่ว่า
ขอก่อนเอา
เหี้ย
ฉันแน่นอนที่สุดไม่ได้เป็น
แม่
แม่ที่ดี
ในแต่ละวัน
โอ้โหดูหน้า
ฉันจะปล่อยให้ความรู้สึกหุนหันพลันแล่นของฉันได้ดีที่สุด เพื่อนบ้านมักจะทำให้เรายิงเราและพูดคุยที่อยู่เบื้องหลังเรานินทานั่นแหละฉันแค่อยากจะปกติ วันหนึ่งฉันตัดสินใจทำข้อตกลงกับปีศาจปีศาจสัญญากับฉันว่าถ้าฉันกินวิญญาณฉันจะกลายเป็นปกติ ฉันกลายเป็นสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่า
ว่าพองบอก
ไป
เล่นแหลกเลยอ่ะเล่นแหลกเลย
โอ้โห
โอ้ยเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
มีบ้านฉันเหรอเนี่ย
อ่า
มีบ้านฉันมันเน่าอย่างนี้
เดี๋ยวนะโคตรแหลก
เดี๋ยวโอ้โหแหลกจังวะ
นวงนวงอ่ะ
งงจริง
โอ้เล่นแบบนี้เขาก็ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่
วัตถุประสงค์ใช้สองวิญญาณจาก ชูทาโอโมเตะ แล้วก็
เสียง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 มาเสียงมา
ชูทา
เสียงอะไรวะ ด้านขวาเนี่ยด้านขวาระวังนะ
ที่อ่านไม่ทัน ไม่อ่ะ I don't care you know
แต่ก็อย่าเพิ่งมาแล้วกัน
I don't care ไม่พี่ชีวาอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เงี้ยว
แต่ละคนก็คือกระจัดกระจายกันเป็นหมู
อืมยังไงมันเจอแล้ว มันเจอแล้วมันเจอแล้ว
เอ้ยอีเหี้ยอีเหี้ยอีเหี้ย อีเหี้ยนี่
ตัวใหญ่ๆอ่ะ หลบในบ้านถ้ามันมานะ
โอ้ ไอ้เหี้ย
ถ้ามันมาให้หลบในบ้าน
ยังอ่านได้ยังนะ
ผ่านแล้ว
อ๋อ
อ่า รู้อยู่
ตืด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 
ตืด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 
เหมือนมีห้องอะไรสักอย่างนึง เฮ้ยเสียงเสียงอะไรวะเฮ้ยมีที่ให้ขายอะไรด้วยเหมือน puzzle ตอน chapter สามบวกหนึ่ง
เฮ้ย เอ้ยนะจิ
โอ้ยนี่ไงมันอยู่ตรงนี้โอ้โห
มันต้องใส่อะไรนะ
เตรียมมาไปทางนะอ๋อ
โยนเข้าไปวะ
ฮะ
อยากเล่นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเริ่มเองใจเย็นดิ
มันต้องไขยังไงวะ
เพิ่งเริ่มเองใจเย็น
กลัวต้องไขยังไง
เอา อีคุย
มันต้องไขยังไงอ่ะ
อีแม่ชุ่ม
ฉันไม่รู้เหมือนกัน
ฉันฉันไม่รู้ puzzle มันอ่ะ
ไป
ดูเหมือนเขาจะจำได้ลางๆว่าเขาเคยเล่นอยู่
เคยเล่นกับใคร
เล่นกับพวกเองนั่นแหละ
ไม่ไม่เคยนะ ไม่เคยเล่นด่านนี้นะ เจอนายแล้วพี่
ไปทางนี้
ฉันเจอนายแล้ว
มันต้องแก้ยังไง
มีมันมีเหมือนกดเอาอะไรอยู่ตัวผีด้วยอ่ะ
อืม
กดได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวหนึ่งได้เดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวหนึ่งนายเดี๋ยวพี่ก่อนพี่ มันกำลังแก้ puzzle ไม่ไม่ฉันเออ เดี๋ยว
ค่อยๆเดินเหมือนคนไร้เป้าหมาย
ไม่ได้ไม่ได้
ผีมาโอ้
วิ่งหลบในบ้านหลบในบ้าน
ไอ้ชั่วอีเลว อีเปรต อืมมาไม่บอกไม่กล่าวเลยนะ
มันจะไปเสียงยังไง
มันมาอีกแล้วมันมาแอบแล้ว
อ่าไม่รู้อ่ะมันแก้ไม่ได้เลย
สงสัยต้องให้มันเป็นสีเขียวหมดแล้วมันก็เอาเลย
อ้าวนี่ไง
เอ็งอยู่ไหนนะ
เออ
เอ็งอยู่ไหนนะ
เออฉลาดหน่อยพิมพ์เขาไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอยู่ไหนมันเป็นของกดระวังพิมพ์
ตกใจ อะไรอ่ะ
ระวังระวัง
มันมีคลิกอะไรให้ด้วย
มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนพิมพ์ ถ้าได้ยินเสียงมันรอบทิศรอบทางเลย มันเดินไวมาก
เอ็งแก้ puzzle นะเขาจะรอประตู พอเขาเจอประตูแล้ว
ทิป
นอนละ
อ่าอย่าพึ่งสิ
ใจเย็น ไม่กล้านะเนี่ย
ไป
เขาเนี่ย
เฮ้ยก็ช่วยกันหน่อยดิแมปมันใหญ่เรามีกันแค่สามคนเอง
เออแมปมันใหญ่มากเลยนะ เสียงหายไปแล้ว
มันจะเป็นยังไงห้อง
มันมันบอกว่าให้ให้เอาอะไรสักอย่างนี่แหละมาจากตัวของมัน
อ๋อนี่ไงเจออีกอันหนึ่งละ
ไม่ ไม่
อีนะ มาเล่นไม่เล่นแล้วได้ไหม
ไม่ได้ ทำต่อ เอ๊ะต้องกดให้มันเป็นสีเขียวอ่ะ
ไปไปอีกทางหนึ่ง ไปอีกทาง
ยังทั้งหมดเลยเหรอ
มาต้องให้ตรงนี้เป็นสีเขียว
ไปอีกทางหนึ่งดีกว่า
ก็เอาลอง
มันอาจจะเป็นเขียวไอ้กระโหลกพวกนี้อาจจะเป็นเขียวแดงเขียวแดงแดงเขียวแดงเขียว อาจจะมีแดงหนึ่งเขียวสอง เอ้ยอาจจะมีแดงหนึ่งเขียวสามอาจจะมีแดงสองเขียวสี่ไม่ใช่ มันมันอยู่ไหนวะ
ไม่รู้แหละแต่ตอนนี้พักก่อน stamina stamina ทุกอันสำคัญมาก
เอานี่ไงได้แล้ว
อุ้ย
เขียวสามแดงหนึ่ง
เสียงอะไร โอ๊ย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 มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้ยพิมพ์
เข้าบ้าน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 มันต้องใช้กี่อันนะ
น่าเขาตอนนี้เสร็จไปสองแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันมีอะไรให้หยิบด้วยอ่ะ
ตอนนี้เสร็จไปสองแล้ว
เดี๋ยวของเขาด้วยใช่ไหม
อืม
มันมีอะไรให้หยิบด้วยอ่ะไอ้
ในตัวมันใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปทางนั้นแล้ว
มันอยู่ไหนแล้ว
มันไปทางนั้นแล้ว
มันมากลับมาทางเดิมเหรอ
ฮะ
นี่ไงมันนะ
มันมีอะไรให้หยิบด้วยอ่ะพี่เสือ
ไปเดินไปเดินโอ้โหสองตัวสองตัว
อีห่ายอมตับยอมไตเลย
สองต้น
ไอ้เพชรไอ้เพชรไอ้เพชร
ไปนะ
โอ้ย
สองตัว
เฮ้ยมันมีอะไรให้เอาด้วย
ไอ้ทิ้งแม่งทิ้ง
เฮ้ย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 อะไรอีกวะเนี่ย
ไอ้ทิ้งแม่งทิ้งคนอื่น ไอ้มันทิ้งผมรั่ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยได้ของมา
ของอะไรอ่ะ
อะไรวะ อะไรอ่ะผีเสื้อ เฮ้ยมึงออกไปดิ อะไรมันมันมีของให้เอาด้วยอ่ะไอ้ดูดิ
แล้วมันเฝ้า
มันเฝ้าอ่ะ
มันเฝ้า พิมพ์
Help me please มันเฝ้า
มันเฝ้าพิมพ์เลย
มึงออกไปบ่ได้
ไอ้อยู่ไหน
มันน่าจะมีสองตัวนะเพราะว่าเราเห็นใน cutscene มันมีสองตัวไง
แค่มีสองตัวมีสองตัวตอนนั้นพี่พี่ชิวาเจอตอนนั้นพี่ชิวาเจอสองเลย
มันอยู่ใกล้ๆแล้วมันเสียงหูฟังมันหลอนไปหมดแล้วเนี่ย
ต้องเอาผีเสื้อไปที่ไหนวะ ไม่ได้ศึกษาเกมมาเลย
ไม่ต้องไปหรอก ตามแบบนี้
ชาตินี้ไม่ต้องไป มึงไปไหนเลย เพิ่งออกไปเมื่อกี้นี้เองอ่ะ
เข้าซอกเหมือนกำแพงมรณะ เหมือนในแมปกำแพงนะ
เอ้ยเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เข้าบ้านก่อน
เอาเลยพี่เอาเลยเอาเอาไม่ทัน
เอาเมาส์รวน
เหมือนในแมปกำแพงมรณะเราต้องทำอย่างนั้นพิมพ์ แบบค่อยๆไป
วิ่ง
<laughs> วิ่ง
พี่เตรียมเอาเตรียมกด
มันจะมีกด E นะนั่นๆมันจะมีกด E อ่ะ
แล้วมึงจะวิ่งไปทำไมเล่า มึงก็วิ่งกลับมาหากูดิ มานี่ มานี่
หลอนไปหมดแล้วอ่ะ
เอ๊ะอยู่ไหนเนี่ย
มานี่
วิ่งพี่วิ่ง
วิ่งวิ่งกันสุดชีวิต
วิ่งวิ่ง
วิ่งกันสุดชีวิต
วิ่งวิ่งวิ่ง
ตายแล้ว
ฉันเชื่อกูไหม
เอ้ยเอ้ย
มาตีกูไหม
อีกตัวนึงอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อยู่ไหนวะ
เจออีกตัวนึงอ่ะ
ไม่เล่นละ
เฮ้ยใจเย็น
มันเจอแล้ว
อันติเมต เอฟ ซี
อื
เอาเลยนะ
ม
อย่า
มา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 
บาบูบุย
มา
มากระบุ
อยากกระบวย
วัวตีได้ตีลาบาบาจี
Baje.
เฮ้ยเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
อะไร
นั่นไงใครน่ะไอชี้มาดิอยู่ดิ อยู่ดิ เฮ้ยกดดีกดดี
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้อะไร
ได้แล้ววะ
ได้ดีเชื่อ
ผีเสื้อ
ก็แหบ
เฮ้ยเดี๋ยวนะได้ของคนละอย่างกันนี่ไงได้ของคนละอย่างกัน
ได้เสียพอ
ได้แล้วมั้งเนี่ยครบสองตัวแล้วไม่ใช่เหรอ
เออครบสองตัวแล้วเออจบแล้ว
ไปประตูไหม
ประตูอยู่ไหน
เอ้า
เอา
เฮ้ยไปประตูนั้นจำไม่ได้อะ
เอาแล้ว
ฮะ
ไม่ได้
เอ็งไปประตูนั้นเอ็งจำไม่ได้
ก็เดิน
อะ โอ้ยชั่วจริงเลย
เอาตัวเดิม
ฟังตก
เออตีน่าตีนบาบาจี
เอา
บาบาจ
ตัวีเดิมอ่ะแล้วเข้าเพื่ออะไร
เออตีน่าตีแอนฟรีปลาย
ออกไป เออมันเฝ้าอ่ะ
บาชีไปเถอะ
เฟอร์ตีน่าตีแอนบาบาจี
มันเฝ้า มันเฝ้าอ่ะ
ไปไหนไปนู่นเหรอ
มันเฝ้า
เออเรื่องของเอง
ฉัน เออมันไปแล้ว
อ้าว
มันไปแล้วอ่ะ
อ๋อมันอยู่ใกล้ๆแถวนี้ไอ้พวกมันเดินตามเขามาไหมมันอยู่บ้านหลังนี้ก่อนเขาจำได้แล้วเขาจำได้แล้วเขาจำได้แล้ว
อ๋อแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่งขอพัก stamina ก่อน
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ละหลังนี้ไม่ใช่
ขอพัก stam ขอพัก stamina ก่อนเราต้องไปแบบ เออเหมือนกับแพงโบราณนั้นนะที่เราต้องหลบมุมไป
หาบ้านเข้าก่อนถ้าเจอบ้านเข้าเลยนะ
กินแรงจัง
<laughs> ไปแล้วไปอยู่แล้ว
อ่ากูเข้าทันดิโง่
<laughs>
โอ้กดอีไม่ทัน
เกิดที่ไหนที่เลยมาบุกี้ ไม่กล้าออกไป <laughs> ไม่กล้าออกไป
เออทีไรตีมันมาบจี
บาบาจี
บาบจีอินซีฟราย
มีไฟฟ้าด้วย ไม่มีบ้านเลยตรงเนี้ย
เภสัชแอนบาบาจี
เฮ้ย ผิด
มันอยู่ไหนวะ เจอเจอผีมันน่ามันไม่น่ากลัวเท่าไม่ไม่เจอมัน ไม่เจอมันนี่น่ากลัวสุดละ
ทำไม
จริงเสียว
เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน แล้วมันจะโผล่มาตอนไหน
เฮ้ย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 มัน
วิ่งกันเลยสี่คูณร้อยสี่ร้อยเมตรชาย
รอเอารอรอเอารอเอา รอหยิบรอหยิบโอ้ มันปีนอันนั้นน่ะ
มันอยู่ไหนวะ
ดูดูตรงนี้ ไปไหนแล้ว
มันอยู่ไหนอ่ะ
แสบคอเลย
อืม
มีพาราไหม
เฮ้ยมันมาแล้วอ่ะ
ไม่มี
จะบอกแล้วว่ามันไล่เองอ่ะ
ใช่
เฮ้ย
แล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
โอ้ยตัวนึงมาไล่เขา
อีกตัวหนึ่งไล่เองเดี๋ยวเข้าไปหาประตูรอก่อนนะ
มันผ่านไปเฉยเลย โอ้โหเออ
อ่า
ผ่านไป
เข้ามาในนี้แล้ว <coughs> โอ้ไปยืนตรงนั้นเลยเลย
แบบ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  แบบแบบ
ฮะ เสียงร้องไห้เหรอ
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
แกคิดเหรอว่าแกน่ะ เสียงร้องไห้เดี๋ยวไปทำอะไรฉันได้ฉันโดน jump scare มาเยอะแล้ว
จริงๆร้องไห้น่ากลัวกว่า
ต่อแหล
ย้อนกลับมาที่เดิม
ต่อแหล
ย้อนกลับมาตรงทางเข้า
อ๋อมันโดดไปนู่นละ
จะได้ตั้งหลักทันหน่อย
แล้วมันก็จะมาหาอีกไหม มันบอกฝากไว้ก่อน
ไป
เขาตด
โอ้
ทุเรศ
ไอ้ทุเรศ
เขาตดแตกเลย
ไปทางไหน
อยู่ใกล้ๆ
แหละ เน่าเหม็น
ฟังเสียงก่อน
เฮ้ยมันอยู่ทางไหนมันอยู่ทางไหน
สองตัวเหรอ
วิ่งไม่หนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัว
อืม วิ่งวิ่งเข้าวิ่งเข้าบ้าน
วิ่งวิ่งวิ่งดิวิ่งดิ
รอรอรอรับรอรับ
มันวิ่งอะไรอะไรวิ่งผ่านไปเมื่อกี้ขาวๆวะ
โอ้ ไปแล้ว
ไม่รู้ เราไม่รู้เหมือนกันแล้วตอนนี้พวกแกอยู่ไหนแล้ว
เป็นไงมันนะโอ้สองตัวเลยสองตัว
มันมาหรือเปล่า
มันอยู่ดิมันอยู่ดิ
เออตกใจหูอยู่ข้าง
จืด จืด
อ่า
จืด
มาดิ โอ้ยกดเอาไม่ได้อุ้ยสองตัวอยู่ตรงนี้เลย
ๆฮะ มันคือคากแถววะ
คักบัวคักบัวมาดู ไม่ไปแล้ว
ตอนนี้ผมยังไม่ตายนะครับตอนนี้ผม
มันจะมีเสียงอีกตัวหนึ่งมันจะมีเสียงลมอีกตัวหนึ่งมันจะมีเสียง ไอ้ร้องไห้ เอ็งเอ็งมาไปไหนมานี่มานี่ เอ็งมันไปทางนั้นนะ
เฮ้ย
เอ็งไปไหนเขาอยู่นี่
มันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เอ็งไปไหน
มันอยู่ตรงนั้น
เรากด E เรากด E เอ็งกด E ง่ายสุด เขากระตุก
เฮ้ยมันเพิ่งไปอ่ะมันมันเดินไป
อะไรอ่ะโอ้โห
เฮ้ยพี่ชิวาตายต่อหน้าต่อตาเลย
ไอ้ ไอ้
พี่ชิวาตายต่อหน้าต่อตาเลย
เพียมมานี่ฉันอยู่ในนี้
ฮะ
นี่ไงทางออก
อยู่ตรงที่พี่ชิวาตาย
ไม่ใช่เออใช่ฉันอยู่ตรงที่ชิบะตาย
เนี่ยเจอกันแล้ว ในที่สุดเราก็เจอกัน
ไม่เจอกัน
ฮะ
ไปไปไหนมาเนี่ยนาย
ฮะวิ่งวนแบบวิ่งรอบเนี่ย
นายไปไหนมา ไปไหน
ไอ้บูมปิดผ้าม่านดิ
เดินไง
ไม่ปิด
มันมัน
หน้าต่างด้วยเขามองไม่ค่อยเห็นเนี่ย
เออมันมองไม่ค่อย
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วข้างหลังเลยมันมาแล้วมันมาแล้ว วิ่งหยิบ
รอหยิบ
ไปรอหยิบ มาหยิบไม่ทัน
มันอยู่ไหนอะนั่นไง
นั่นไงนั่นไง
โอ้ยอุ้ยหยิบไม่ทัน
ตัวบินน่ะ
เต้นเป็นซาบะใครวะ
มันก็ มันก็บินฮะ โอ้เงินสวัสดิ์ เงินเดือนมัน
แย่งแย่งแย่งเงินกันแล้ว
เดี๋ยวเอาละโอเค โอเคน่ะ
ผัดธรรมดาแบบโตนี่
ไปกันต่อไหม
โอ้จะไปต่อไหม ไปทางไหนดิ
เกลียดการ
มันเพิ่งไปทางโน้นอ่ะมันไปทางตรง
มันเป็นสามแยกสามแยกไฟแดง
บัตรจริงจัง
ไปมันมา
อืม
มันมา
เอาจริงดิ แล้วนายอยู่ไหน
ยังไงได้ยินเสียงอะไรครับยังไงเนี่ยพี่มันไปแล้วพี่มันไปทางไหนแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวนะมันตรงไปอ่ะ แล้วความอยากรู้อยากเห็น
โอ้แต่กูอยากเห็นไปตามผี
มาผีหาย ผีหายไปแล้ว
ไปไหนแล้ว
ไม่รู้ผีมันไปตรงนั้นนะ เราไม่ไปดีไหมหรือว่าเราต้องไป
ไม่ทันความเร็วกูหรอก
มันเจอแล้วมันเจอแล้วมันเจอแล้วเจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว
อืมแล้วจะกลับแล้ว
บ้าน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 
แล้วจะกลับไปยังไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ <laughs> อะไรอ่ะ
เราจะสแกนพร้อมกัน
ตกใจเลย อืมอ่าปวดท้อง
อะไรวะ มันมาอีกแล้ว สามแยกสิบบาท
ถ้ามันอยู่ในเขาวงกตใช่ไหม
ใช่มันจะมีไฟเขียวๆอยู่ข้างบน
ใช่มันยังเคยอยู่เขียว
ไม่เดี๋ยวนะจำได้ว่าเคยเห็น
มันวิ่งไปแล้ว มันวิ่งไปแล้วโอ้โห
ไปกันโลด
มันไปทางอื่น
ไม่เข้าไปทางนี้เลยแล้วเขาก็เจอทาง
เนาะ งั้นเราต้องรู้ตำแหน่งของถ้ำก่อน
เขาค่อยๆเดิน
ไอจะไปด้วยแป๊บนึงไอจะไปด้วย ไอเจอผี
<laughs>
แล้วก็เดินมาทางนี้
ทางนี้
จำได้ว่าเดินมาทางนี้ แล้วเขาก็เดินไปจนเจอพวกเองตรงนี้แล้วก็เดินไปต่อ
มาแล้ว อุ้ย มันไปแล้ว
เจอเองตรงนี้แล้วเขาก็เดินไปต่อตรงนู่นนะ
มันไปแล้ว
หรือว่าทางนี้วะ ว้ายเช่
เชิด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 
เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย
ไม่เอาไม่ทันมานี่มานี่
กดกดไม่ทัน แล้วก็เดินไปทางนู้น
มานี่ มันมาสองตัวเลย
เขาก็เดินไปทางนู้น นั่นไงมันมีภูเขาอยู่ตรงนั้นน่ะ
เสียงอยู่ฝั่งขวา
ใช่ไหมวะ
นี่ไง
จำไม่ได้แล้ว อ๋อเขาเดินมาทางนี้เขาจำได้แล้วเขาเดินมาทางนี้
อ่า
โอเค
หรือเปล่า
หรือเปล่า
เริ่มไม่แน่ใจแล้ว
โอ้โหแป๊บหนึ่งกำลังไป เสียง เสียงมันมาแล้ว
นั่นไง สีเขียวตรงนั้นน่ะ
อุ้ย
สีเขียวอ๋อนั่นไง
โอ้โอ้เช็ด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 ตาย
อ๋อ
รอเอารอเอา เอา แล้วพวกแกอยู่ไหนกันเนี่ย
ไปไหนล่ะจ้าน้องสาว แล้วมึงไม่ไล่กูเหรอเฮ้ย
อย่าอย่าให้มันไล่เลย
ตัวอยากให้ไล่ก็ไม่ไล่
เอ้ย
ไป อ้าวพี่สวัสดี
ขี้เกียจเล่นยังไม่ผ่านเลย ขี้เกียจเล่นแล้วขี้เกียจเล่นแล้วอยากกินน้ำอยากกินน้ำ
ไปกินดิ น้อง
กินน้ำอิชิตัน
เอาทันไหม
เลี้ยงนอน
ไม่ทัน ไอ้ผีตัวนี้นี่แหละ ตอนนี้อันนี้ตามมันไปสุดขั้วโลกเลย ยังไง เจอฉันละ เฮ้ยไอ้ผีไอ้ผี
ไปรอบมันดิ
ไปไหนแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว อ้าวไม่ได้นี่หว่า
อ้าว
พอกดอีมันจะครบแล้วว่ะ
ไปทางนั้น
เอาไอชีอยู่นู่น
ไปทางนั้นแล้วตามมันไป
สักพักมันวิ่งกลับมา วิ่งกลับมาจริงด้วยวิ่งกลับมาจริงด้วยมันวิ่งกลับมาจริงด้วย เฮ้ย มันวิ่งกลับมาจริงด้วย
นายก็ไม่รอเก็บนะ
สักพักวิ่งกลับมาวิ่งกลับมาจริงด้วย
โอ้
แต่ว่ามันวิ่งกลับมามันวิ่งกลับมาจริงด้วย
เราต้องไปหาไอ้ตัวที่มันแบบมันมันติดเกาะเราอ่ะ
มันติดเลยนะ
ไอไอตัวที่มันแบบเป็นพอพอได้ปุ๊บมันจะเป็นพวก
กี่โมงแล้ว ค่ำแล้วเหรอเนี่ย
ไอ้
การทดดี แล้วเราจะไปเล่นพวกผี
เฮ้ยลูกสอง
โอ้ยให้มันผ่านมันเหลืออีกตาเดียวเอง
ไม่อยากเล่นแล้ว
เหลืออีกตาเดียว
ไม่
อันนี้จบก็ดีเอ็นแล้วเนี่ย
ไม่
นะ
ใครอยู่นิ่งๆเองแบก เองทำไม่ได้
มา
เองแบก
ไปไปไปเองนำพาเขาไปทางถ้ำก่อนไป นี่คือภารกิจสุดท้ายของเองคือนำเขาไปถ้ำก่อน
นี่ไงนาย
เอา นำเขาไปถ้ำก่อนไป เทียมนำฉันไปทางออกหน่อยให้จะไป
เหมือนเดิม
ตรงจุดเกิดเดิม
เราจะไปหาผี
เขารออยู่ตรงประตูนี้นะ
หาผี ระวังผีนะพิม
เองเองเดินมาจุดเริ่มต้นเองเลี้ยว
ได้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 
เลี้ยวขวามั้ง มั้งนะ
พิมพาฉันไปทางออกหน่อยฉันได้ครบแล้วเนี่ย กับนายใช่ไหม นายได้อะไรบ้าง
ฮะ
ได้อะไรบ้าง
ไม่ได้เลยเลย
ชั่ว เราต้องเอาไอ้ผีวิญญาณอะไรนั่นน่ะ อันสีขาวอ่ะ
ไอตัวเนี้ย ตัวชื่อเนี่ย นี่ไงเห็นละ
<laughs>
ซ้ำให้ เราต้องซ้ำ
เขาเห็นอีกแล้ว
เอ้ยเพียม ร่วมแผนการกับเขาไหม
เหมือนกัน
แกล้ง มันไม่ได้ยินหรอกไอ้ภูมินะ
อย่า
ไม่ได้ยินอะไรหรอก
อย่า
เขาปิดเน็ตแป๊บนึง
อย่า อย่าปิดห้ามปิดเด็ดขาด
เราจะแกล้งหลุด
อย่าเอาไปตัดสายแล้วเร็วๆพาเขาไป อันนี้
ตามเข้ามา เดินต่อยๆตาม
ระวังผีนะ
ค่อยๆเดิน
เดิน
ไม่ใช่ทางนั้น
เดินต้อยๆระวังผีนะ
ผีมันเพิ่งผ่านไปเมื่อกี้นี่เอง มันผ่านไป
ทางไหนทางนั้นเหรอ
ใจเย็นต้องใจเย็น
อยู่ประตูด้านหลังนะ
เราต้องใจเย็น
ถ้าจะหลบ
ถ้าเจอผีก็แหลมแค่นั้นแหละ
วิ่งกลับหลังกลับหลังหันแล้ววิ่ง
แต่งขบวนสวนสนามขวาหัน วิ่งมาเร็ว
เกือบ
เกิดมาเป็น เป็นเพลง
ระวัง
เดินต่อยๆตามเขามานะ
เฮ้ยวิ่ง ผีวิ่งเร็วมากเลย
เร็วๆว้าย มานี่ อ่ะ เดินไปใหม่เลย
มุกสองแล้วนะ
ไอ้เชื่อ
อีกไม่นานมุกสองแล้วนะ
อีกไม่นานจะหลุดแล้วนะ วิ่งตามมา เปล่าแล้วตอนเนี้ย
เออนั่นไงเองไม่ฟ้าว่ะโอ้เห็นไหมก็ตาย
แต่งขบวนสู่สนามขวาหัน ตัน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 
มาดูแลนใส่ผีดูเออ
ยา
ตอนนี้ขอเดินก่อน stamina เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มี stamina วิ่งหนี
วิ่งมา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 
รอก่อน สเต็มหน้าหมด
โอ้เข้าบ้านก่อนเพราะกลัวผี
โอ้ยจะไปกลัวมันทำไม
ไหนว่ากลัวไม่ใช่หรือ
ไม่ไม่กลัวแล้ว
มาอย่าง
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้วเอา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 ได้ไหม
มาแล้ว อ๋อไม่ทัน
เขาบอกไม่ทัน
ยังไงอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมา
อีกตัวหนึ่งมาแล้วรอมันไว้
ชั่ว เพราะเองที่กิน
ใช่โอเค ชั่ว
Ultimate เอฟ ซี
อย่าเพิ่ง
หนึ่ง
ใจเย็น
สองมันก็ E S C L Enter
อย่าเพิ่ง
งั้นก็ Ultimate นี่ มันน่าจะควรนะ งั้นก็ปิดไปเลยยากกันละ
ถ้าเราเอาไอ้นั่นสองตัวได้เราก็จะชนะแหละแค่นำทางไปถ้ำเฉย
ก็ไปเอาดิ
ๆเฮ้ยก็เอาดิ
ไม่อะเขาจะพอน้ำทางไปทำ เออเอาพ่อ ว่าอยู่ในสวนสัตว์
ไป
เลย
ไปไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันเอาฉากจบให้กับชีวา ชี เหลือกันแค่สองคนแล้ว พลทหาร เอา
ให้มันเดินผ่านไปนะ
มันมันเดินหาไปพี่
เอาไปนู่นด้วยอีกตัวหนึ่งอ่ะ ควรจะตีน
เราต้องเอาไอ้สองตัวนั้นให้ได้เอเอาอีกตัวหนึ่งเข้าอีกตัวหนึ่งถ้าเข้าอีกตัวหนึ่งไม่ทันไอ้ก็เอา
จ้าเอ๋ตัวเอง
เอาไปแล้ว
จ้าเอ๋ตัวเองมานี่สิ
ก็พักวิ่งมา
บอกมานี่
ระวังระวัง
มานี่ มานี่กูหายเลยเนี่ย มึงจะไปไหน
เดี๋ยวเอาไว้ตอนหน้าแล้วกัน แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Models popping bottles.